Honda crv สองจุดสี่ อี เอส ตัวขับ สี่ Minor Change ห้า ที่นั่งสีขาวมุกคันนี้ พี่ๆพร้อมหรือยังที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของกับเจ้า Honda crv รถ เอส ยู วี ขนาดแท้ของค่าย Honda พี่วีนำเสนอเลยนะ รถกลุ่มนี้มีเข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์เยอะแยะมากมาย ถ้าพี่ๆท่านใดอยากได้รถในกลุ่มของ เอส ยู วี แนะนำให้ชมคลิปนี้ของพี่วีรถดีเกรด A ในส่วนของรถคันนี้ต้องบอกว่าสวยทั้งภายนอกและภายในสวยกริบๆแบบนี้อยากได้ติดตามชมในคลิปเต็มครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่พี่วีรถดีเกรด A นะครับ กลับมาพบเจอกับพี่ๆอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวรถของบริษัทเพชรยนต์ ซึ่งวันนี้อยู่ที่เดิมครับ เสรีไทย เก้าสิบห้า มุ่งหน้าแยกมินบุรี สำหรับพี่ๆที่อยากได้รถมือสองนะ ติดต่อที่เบอร์โทรด้านขวานี้ได้เลยนะครับ ติดต่อได้ทั้งโทรทั้งไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ในส่วนของวันนี้รถดีๆที่พี่วีจะมานำเสนอ นั่นก็คือเจ้า Honda crv สองจุดสี่ อี เอส ตัวขับ สี่ Minor Change ปี ยี่สิบจดยี่สิบสาม คันนี้นะ ด้านหน้าคันนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าสวยครบองค์ประกอบทุกอย่าง ไฟหน้า Full แอล อี ดี เรียบร้อยพร้อมใช้ ชุดกันชนฝากระโปรง โป่งซุ้มข้าง ถือว่าสวยกริบพร้อมใช้จริงๆ ในส่วนของรถ Honda crv เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าครองใจพี่ๆหลายคนในประเทศแน่นอนนะครับ ตอนนี้เนี่ย Honda crv เนี่ยมีถึงเจนที่หกแล้วนะ และคันนี้เป็นเจนที่ห้าตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ารถสภาพสวยกริบกริบพร้อมใช้ไมล์แค่ แปดหมื่น เท่านั้น ตัวนี้นำเสนอในส่วนของตัวราคาเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนหกหมื่นเก้าพัน นะ ด้านข้างล้อแม็กเดิมแท้สวยๆเลยครับ กระจกรอบคัน กระจกเดิมแท้ Honda ในส่วนของตัวรถนะต้องบอกว่าสภาพสวยกริบเลยนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟฟ้าปรับพับในตัวนะครับผม และในส่วนของตัวไฟเลี้ยวก็มีติดตั้งมาให้แล้ว Honda Lane Watch มีมาให้ รถมีการติดในส่วนของคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้ว ด้านท้ายไฟท้ายเดิมแท้รมดำสวยๆแบบนี้ สัญลักษณ์ crv นะครับ และที่สำคัญเซ็นเซอร์ระยะติดมาให้แล้ว พร้อมใช้ด้วย รถคันนี้ป้ายทะเบียนหล่อมากๆนะ สองพันสาม ในส่วนของสัญลักษณ์ด้านหลังอยู่ครบๆเลยนะครับ เปิดให้ชมในส่วนของตัวฝาท้ายนิดนึงนะครับ ด้านท้ายของเจ้า Honda crv เนี่ย ในส่วนของตัว ห้า ที่นั่ง สามารถปรับพับเบาะได้เป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ ภายในสะอาด และที่สำคัญคันนี้มีซันรูฟเลยนะ ซึ่งเดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆ ตอนเวลาที่เปิดในส่วนของตัวประตูด้านหน้านะครับ หัวน็อตฝากระโปรงทุกอย่างเม็ดอาร์ค ถือว่าอยู่ครบพร้อมใช้แน่นอนนะครับ รถโครงสร้างเดิมประวัติศูนย์ ในส่วนของตัวโช้คฝากระโปรงใช้งานได้ตามปกติครับผม ถาด รองการสัมภาระด้านหลังมีมาให้แล้วนะครับ ในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยถ้าคุณลูกค้าสนใจโทรหาพี่วีตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างได้เลยนะครับ และก็รถในกลุ่มพวกนี้มีทั้ง ห้า ที่นั่งและ เจ็ด ที่นั่ง พี่ๆชอบสีไหนทักหาพี่วีก่อนได้เลยนะ ในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้านะครับ มีตัดลายไม้แบบนี้จอทัชสกรีนมีมาให้ แอร์ดิจิตอลออโต้มีมาให้ครับ เบรกไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้ โหมดประหยัดพลังงาน ในส่วนของตัว wireless charger ชาร์จมือถือมีมาให้ เบาะหนังแท้เดิมเห็นไหมครับว่าด้านบนมีซันรูฟมาให้ด้วยนะ ในส่วนของคุณลูกค้าที่ชอบในการขับขี่ที่ด้านบนเป็นกระจกนะครับผมผมบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มค่าน่าใช้จริงๆ ลักษณะของเบาะทุกอย่างนะครับอยู่สภาพสวยตึงหมดเลย เบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้ามีมาให้ครบครับ ป้ายเพจในส่วนของตัวรุ่นรถครับผมมีมาให้ครบนะ และหัวน็อตหัวน็อตเดิมๆแบบนี้เลย รอบคัน สวยจริงๆสำหรับรถ เอส ยู วี ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าขับนุ่มมากๆ ในส่วนของการที่มันเป็นตัวขับ สี่ All Wheel Drive เนี่ยทำให้ลักษณะการขับขี่ของคุณลูกค้านะครับ ได้การขับขี่ที่กระชับมั่นใจมากขึ้น เบาะด้านหลังสภาพสวยตึงเลยนะ ด้านหลังมีช่องแอร์มาให้ สอง จุด และจุดชาร์จ ไฟมือถือมีมาให้ สอง จุดเช่นกันนะครับผม เอาเป็นว่ารถคันนี้มันเป็นรถครอบครัว เป็นรถที่ออกแบบมาได้ตรงจิตตรงใจสำหรับคนที่สายครอบครัวสายเดินทาง นุ่มนิ่มและเดินทางได้อย่างสบายใจแน่นอนนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ Push Start มีมาให้ หน้าจอมาตรวัดสวยๆแบบนี้เป็น ที เอฟ ที นะครับผมแสดงผลในส่วนของตัวหน้าจอมาตรวัดนะครับ และพวงมาลัย Multi Function ควบคุมในส่วนของตัวหน้าจอทัชสกรีนนะครับ และหน้าจอเรือนไมล์มีมาให้ครบนะ ลิงก์กล้องถอยเรียบร้อยพร้อมใช้ครับ คอนโซลตรงกลางเห็นไหมว่าสะอาดสะอ้านพร้อมใช้สวยๆกริบๆแบบนี้ เบาะหนังภายในสภาพสวยตึง ไม่มีริ้วรอยการขาดสักจุดนะครับ และที่สำคัญเห็นไหมว่าในส่วนของตัวฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านพร้อมใช้สำหรับพี่ๆที่ดูรถในกลุ่มนี้อยู่และอยากได้รถครอบครัวโดยเฉพาะในกลุ่มเจ้า Honda CR-V นะ พี่วีแนะนำเลยนะครับ ติดต่อพี่วีมา เดี๋ยวพี่วีจะจัดส่งในส่วนของตัวรุ่นรถในสเปคที่มีมาให้ให้จัด ได้เลยสำหรับคุณลูกค้านะครับ เห็นไหมเมื่อกี้มีการลิงก์กล้องถอยให้ดูนะว่าสามารถลิงก์ภาพจากกล้องถอยหลังมาให้ และในส่วนของรุ่นนี้เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า Honda Lane Watch ก็มีมาให้นะ ในส่วนของระบบความปลอดภัยด้านข้าง เปิดให้ชมในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับผมต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์ของรถ Honda CR-V ตัวนี้ได้เดิมทุกทุกจุดนะครับผมรถไม่ได้มีการปรับแต่งจูนเครื่องยนต์มาแต่อย่างใดนะ และในส่วนของตัวฝากระโปรง ตัวในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนด้านล่าง ถือว่าอยู่ในสภาพสวยกริบฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนนะครับผมน็อตซ้ายขวาสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ และก็ในส่วนของตัวไฟหน้าไฟหน้าเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับ บริษัทเพชรยนต์ดูแลตรวจสอบให้พี่หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์กลไกหรือระบบไฟฟ้ารอบคัน บริษัทดูแลให้หมด เพราะฉะนั้นพี่ๆจะได้รถคุณภาพดีเกรด A ของบริษัทเพชรยนต์ไปใช้แน่นอน ฝากไว้ด้วยสำหรับคันนี้นะ Honda CR-V สองจุดสี่ อี เอส ตัวขับ สี่ All Wheel Drive ปี ยี่สิบ สีขาวมุกสภาพสวยแบบนี้นะครับ สนใจเบอร์พี่วีมีไว้ให้แล้วนะ มุมบนด้านขวาโทรได้เลยตอนนี้ ถ้าสนใจพี่วีมีโปรโมชั่นดีๆ ให้แน่นอนนะครับ รวมไปถึงในส่วนของตัวรายละเอียดของตัวรถ ถ้าพี่ๆอยากได้เพิ่มเติมทักทายมาถามกันได้เลยนะครับ ในส่วนของรถคันนี้พี่ๆอยากได้ครอบครองก็ทักหาพี่วีครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับผม